สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว iwarin มินโด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายการแก้ระบบสมการโดยใช้เมทริกซ์ผกผันค่ะ ซึ่งโจทย์ของเรานะคะก็ตามนี้เลยค่ะ นี่ก็คือ 2x บวก 3y เท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็ x ลบ 2y เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ไปดูวิธีการแก้กันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มแก้ระบบสมการกันเลยนะคะ solution วิธีที่ 1 เมทริกซ์ผกผันค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ระบบสมการโดยการใช้เมทริกซ์ผกผันนั่นเองค่ะ เท่ากับ a คูณอยู่กับ x นะคะ แล้วก็เท่ากับ b ค่ะ เมทริกซ์แรกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเมทริกซ์ A ค่ะ ตัวเลขด้านในเนี่ยจะได้มาจากสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัวแปร x และตัวแปร y นั่นก็คือ 2 3 1 แล้วก็ลบ2ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเมทริกซ์ x ค่ะ นั่นก็คือตัวแปร x และตัวแปร y ค่ะ และด้านหลังเท่ากับนะคะ ก็จะเป็นเมทริกซ์ b นั่นก็คือ 1 และ 4 ที่อยู่ด้านหลังเท่ากับนั่นเองค่ะ เนี่ย ต่อมานะคะ เราก็จะได้ x เท่ากับ a inverse นะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ b จะเท่ากับ 1 ส่วน det a ค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมทริกซ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งเป็นเมทริกซ์ A นะคะ เราจะการเห็นไหมคะที่ทิศทางเนี่ยที่ลงมาด้านล่างเนี่ยจะมีการสลับกันด้านล่างเนี่ยขึ้นไปด้านบนแล้วด้านบนเนี่ยลงมาด้านล่างค่ะ ส่วนทิศทางที่มีการคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ จะมีการเติมลบเข้าไปค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเมทริกซ์ที่คูณอยู่เนี่ยก็ยังเท่าเดิมค่ะ นั่นก็คือเมทริกซ์ B 1 4นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราได้ det a มาแล้วค่ะ นั่นคือลบ7เราหามาจากการที่นำ2เนี่ยคูณไขว้ลงมากับลบ2นะคะ นั่นก็จะได้ลบ4แล้วก็1คูณไขว้ขึ้นไปกับ3เนี่ยก็จะได้3ค่ะ เราจะนำตัวล่างขึ้นไปลบกับตัวบนนะคะ ก็จะได้เป็นลบ4ลบ3ก็จะได้ลบ7ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเขาคูณกันอยู่ค่ะ เราก็จะมาทำการคูณกันนั่นคือแถวคูณหลักนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลบ2คูณ1บวกลบ3คูณ4ลบ1คูณ1บวก2คูณ4นั่นเองค่ะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นลบ14แล้วก็7ค่ะ เราจะนำลบ14กับ7เนี่ยเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะทำเป็นเศษส่วนนั่นเองค่ะ นั่นก็จะได้ลบ14ส่วนลบ7 7ส่วนลบ7นั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะเป็น2และลบ1นะคะ เกิดจากการที่เราทำให้มันมีค่าเหลือน้อยที่สุดเองค่ะ หรือว่าเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งคำตอบที่เราได้ก็จะ x เนี่ยจะเท่ากับ 2 ส่วน y เนี่ยจะเท่ากับลบ1ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของงานนะคะ
毛巾、羽毛、小鸭鸭，水温刚刚好。